ให้เลือกเอา
เออ
เจ๊
เอาอันนี้
พี่ปิ่นเอาสีเหลืองแล้วสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
เอาคนละตัวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาแรปเตอร์
เออ
อ่ะแรปเตอร์สีเขียว
เอาให้น้อง
เอาสีเขียวใช่ไหม
ได้
มาเบิ่งว่ามันสิเป็นรูปอหย่างมันให้รุ่นเด้อ
ได้
อันอันนี้แรปเตอร์สีเขียวเหมือนกันแรปเตอร์สีเขียวเหมือนกัน
ไหน
แรปเตอร์สีเขียวเหมือนกัน
อ่ะให้ยูโรถือไว้ พี่ปิ่นก็เอาอันหนึ่งซะก่อน ถามหมูแกะ
แกะอันสีเหลืองนี่บอก
เออ แกะแคปซูลออก
แต่ไข่เดียวเลย
หมุนออก
แต่ไข่เดียวเลย
เออ นั่นแหละ แช่น้ำเลยแบบนี้
แซ่เลยบอกว่า
เออ เอาออกจากกัน
เอานี่ออก
เออปึ๊บปล่อย
เก็บแคปซูลไว้ไหม
เอาของยูโรแกะของยูโร
เดี๋ยวพี่ปิ่นเอา
พี่ปินแกะให้
จะทำนะนี่ไดโนเสาร์พี่
เอาให้ยูโรเอายูโรแช่น้ำไว้
ดูเอาแช่น้ำ
มันจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรแช่เลยปล่อยมันไว้เลยนั่นแหละดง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 ยูโรปล่อย
ดูสองขาอันนี้ขา
สิเด
อันนี้ขาหนาสองขา
อีหยังน่ะ
มันก็เลยเป็นขาไหน
สร้าง
สร้าง
เอาไงมันขึ้นมาต้องตรงกันน่ะ <laughs> ว่าขึ้นมา
เอาออกเอาออกมันกลายเป็นอันด้านแล้ว
สร้าง ของยูโรเป็นหยังใส่ของยูโรเป็นหยังบังก็ดู
จินโต
ใส่
จินโต้
โอ ไลออนบ่
ไม่เลย
อ่าถือไว้ของยูโรนี่ เออ
ชื่อว่าอย่างว่าสั่งภาษาอังกฤษ
อืมเอาเจ้าของมาซื้อหยังเรียนปอได้แล้วยูโรได้อีหยัง
จำบ่ได้
จินโต
อื้อว้าย
ไลโอ
สัตว์ประหลาดอยู่ไส
อ๋อตัวอีหยังนี่
ยูโรได้อะไร
ลิงบ่ดิ
จินโต
ว้าย
ลิงมันบ่
ไม่ชอบได้อะไร อะไรนะอูด
ช้างกับลิง
เฮ้ย
ลิงมันบ่
ใช้ไพ่ได้หยัง
ลิงมันบ่
ลิงลิง
เออแม่นถูกต้อง
เดียวเดียวเดียวต่อแล้วตามสีเขียว
พอได้ยัง พอได้ยังเจ๊
สีอะไรน่ะ
สีเขียว
เอ้ยแกออกแกออกเลยบ่แกออกให้ไง
ไอ้าย เต้ได้สีหยัง
แกสีเขียวกับสีแดง
สี นั่งเลยบ่
นี่หมี
เด่นเลยบัดนี้นี่
เล่นเลยบ่ไปปเต้
เด่นเลย
อีหยังนี่มันโตอีหยังวะ
โอ้ยเหี้ย
เอออะไรนี่
สีไหนไดโนเสาร์บ่
ดูยังไงเตะบ่หูมันเป็นตัวหยังเตะบ่มาเยอะจะไปอ่าน
ใส่ ใส่แช่ไว้
นี่ออกมันเป็นตัวหยังอยู่
พี่ปิ่น
ยูโรพี่ปิ่นให้น้องไปด้วยแป๊บ
รถเลยอะ
ยูโรแรกยูโรบอตรง
หนึ่ง
มันมันไปแล้วมันติบมาเลย
แรก ก็ได้สี่ตัวนี่หยัง
เออกระสร้างมัน
เอาเลยเมซอนที่เหลือไป
เออนั่นก็สิไปมานั่นแหละ
ดูมาแล้ว
นี่ตัวอีหยังเตะบ่เอาเด้อ
ให้มันไปรถปิ้น
มาแล้วไปด้วยนะ
ไอ้ก็เอา
มันก็เป็นเนสาวข้อยนะน่ะเดเจ
นี่เด็กมีอีกตัวหนึ่งไอ้ก็เอาก็
เรียงล่ะ
เฮ้อ
เอาไปเลยเด้อ
เอามา
เฮ้ยตัวมันกันเลยก็ตัวนั้นเลยเอาตัวบ่เอาล่ะ
ใส่อยู่เหรอ
หา
ยีราฟยีราฟแน่เลยว่ะ
ตอนนี้เลยนี่ เอียบได้
ใส่
ของยูโรตูด
ที่ไหน บ่แมน
ยูโรตูด
มันเป็นฟองโอ้โอ้โอ้ผู้นั้นก็นั่งเหงือกสะบัดหางเลยหางหุ่น
เอานั่งเลยตัวอย่างนี้สีชมพูนี่ว่าลูกเหลือ
โอ้
ถึงโตแน่เลย
ไปนาควรนี่มา
โอ้ยนี่เลย
นี่ถอยเขาสิไหวน่ะ
ไอหมีบดดูไปมันเตะต้องไปหนึ่งสองสี่เอ๊ะเขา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 ไป
ตอนนี้รถมา
มาดู อุ้ยยูโร
ใช่ลิงไปเนี่ย
มาดู
มันแม่ลิงไปเนี่ย
ขอหน่อย
เลื่อนแล้วล่างด่าเลยเหรอ
ขอนี้น้องออฟมันเหมือนเป็นโฟมเลย
อืม
มันไปแล้ว
ช่างมัน
มามาเล่นกัน
ว้ายบ่ไปนอนบ่บ่ไปนอนบ่
ปล่อย
พอเผาได้น่ะ
ปล่อยเลยอย่าจับมันปล่อยเลยเดี๋ยวมันไงเอง
ทำไม
ไม่เลือกฟังมุมนี่ไม่เลือกนี่
โอ้
ทางไปทางด้วยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
นาน
ดาตอนนี้บอ
ยันด่า ที่เอาทางนี่
มา อูด
ยูโรบายบาย
อูดมันเป็นอูด
บายบายเมสันบายบาย
และมาออฟเตได้แรกเอา.